ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลพระนครศรีอยุธยานะครับ
นั่นนายกเทศมนตรีอ๋อโอเคว่าที่ร้อยตรีสมทรงนะคะ
ท่านสมทรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณเอกครับสวัสดีครับผม
ครับ
ว่าที่
อ่ะ
ว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพพโกศลกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาครับ
โอเคเดี๋ยวคุยกับท่านสองเรื่องเลยนะในปีใหม่พระนครศรีอยุธยามีอะไรจะชวนพี่น้องประชาชนเนาะ
<laughs> มีงานดีๆด้วย
เอาทุกข์ของชาวบ้านที่คนพระนครศรีอยุธยาบอกมาเมื่อสักครู่นี้ก่อนน้องเอ
ค่ะเรื่องของที่บางบานค่ะมีรถเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สิ
อ๋อที่อยุธยาเมื่อสักครู่นี้
ตลาดนี่
อ๋อตลาด
เออ
เจ้าพรหม
เมื่อกี้เอาเธอดูสิ
ตลาดเจ้าพรหมนะคะมีผู้ร้องเรียนมาว่าตลาดเจ้าพรหมเนี่ยมีร้านค้าไปวางของขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากไม่ว่าจะเป็นคนเดินหรือรถวิ่งหรือการจอดรถก็ลำบากมากๆเลยยิ่งจะมีงานอยุธยามรดกโลกแล้วเนี่ยเขาเกรงว่ามันจะดูไม่สง่างามในพื้นที่อยากให้ทางเทศบาลเนี่ยเข้าไปจัดระเบียบหน่อยได้ไหมคะตรงตลาดเจ้าพรหมค่ะ
อืม ที่เป็นตลาดของเทศบาลหรือเปล่าครับท่านครับเจ้าพรหมครับท่าน
ครับ อย่างนี้นะครับตลาดเนี่ยเป็นตลาดสดมีสองส่วนด้วยกันนะครับ ตลาดสดของ ก็คือตลาดเจ้าพรหมเนี่ยนะครับก็อยู่ในความดูแลของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาคือตัวตลาดสดนะครับ แล้วก็ แต่ที่ดินทั้งหมดเป็นของธนารักษ์กระทรวงการคลัง นะครับ
ค่ะ
นะฮะซึ่งเทศบาลก็คงปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ก็ต้องดูแลนะฮะที่สุขพี่น้องประชาชนในทุกด้านอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องการทำมาหากิน
ครับ ครับ
นะครับสำหรับประเด็นในเรื่องของ บริเวณนี้นะครับก็คือตลาดส่วนหนึ่งก็มีเป็นตลาดของเดิมเนี่ย ที่ดินแปลงนี้เป็นของธนารักษ์กระทรวงการคลังเนี่ยแล้วมีของเอกชนก็ได้ทำการ เขาเรียกสร้างตึกยกกรรมสิทธิ์ให้กระทรวงการคลังสำหรับบริเวณรูปภาพที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ครับ
ทีนี้พอยกกรรมสิทธิ์ให้ไปแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยมันหลายสิบปีมาแล้วก็มีการขายลักษณะนี้ไม่ใช่เพิ่งเริ่มดำเนินการนะครับขายมาหลายสิบปี
ครับ
นะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนี้ถนนที่เห็นอยู่นี้เป็นถนนที่บริเวณหน้าอาคารพาณิชย์ของผู้ประกอบการ นะครับ
อืม
ซึ่งแต่เดิมเขาก็ไม่ได้ยก นะฮะยกกรรมสิทธิ์ให้กับทางเทศบาลแต่ประการใด แต่ขณะนี้เมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับได้เกิดคลัสเตอร์เกิดขึ้นก็คือมีโควิด -19 เกิดระบาดขึ้นมากมายในบริเวณตลาดสดแห่งนี้นะครับจึงคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดจึงได้ดำเนินการนะฮะ ปิดตลาดเจ้าผม
ครับ
อืม
นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา จนขณะนี้ในสภาพปัจจุบันนี้เทศบาลก็มี
ค่ะ
ข้อตกลงจากคณะกรรมการควบคุมโรคในสมัยนั้นก็จะมีท่านผู้ว่าเดิมนะครับท่านผู้ว่าภานุแย้มศรี นะครับ พวกเราก็เป็นมติร่วมกันนะว่าต้องเข้าไปดำเนินการ ปรับปรุงตลาดสดนะบริเวณนี้นะครับให้เป็นตลาดที่น่าอยู่และจัดระเบียบใหม่
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้นะปัจจุบันนี้ คือก็อยู่กันมานานนะครับก็มีหลายด้านเอาไว้มาหลายมิติในบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นะฮะซึ่งจังหวัดมอบหมายภารกิจเรามาขณะนี้ได้ตกผลึกแล้วก็คือทางธนารักษ์เนี่ยกำลังจะเร่งดำเนินการส่งมอบพื้นที่ นะฮะบริเวณถนนดังกล่าวเทศบาลดูแล
ครับ
นะครับ เมื่อขณะนี้ในขนานกันไปเทศบาลเข้าไปปรับปรุงโดยการปูยางนะฮะ ปูแอสฟัลติกตีเส้นเครื่องหมายจราจรนะครับรวมทั้ง ดำเนินการนะทำความสะอาดลอกท่อระบายน้ำรวมทั้งจะดำเนินการติดตั้งไฟแสงสว่างให้เร็วที่สุดเนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นไหมครับอันนี้ปูยางเสร็จแล้วนะครับ
อืมใช่ใช่ครับใช่ครับอ๋อนี่ปูแล้วครับ
ตามภาพที่ปรากฏเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเทศบาลได้ประชุมพ่อค้าแม่ค้าบริเวณนั้นทั้งหมดละ นะก็จะทราบว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ย ผู้ใดค้าขายจริง นะครับค้าขายจริง โดยที่ทางเทศบาลก็หลังจากลงตัวแล้วก็จัดให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าไป อยู่ในบริเวณกล่าวนี้เดิมเนี่ยมันรกกันนี่นะฮะถนนก็จะรกรุงรังมากเลยนะครับขณะนี้ส่วนหนึ่งก็คืออันนี้ยังไม่ได้ญาตให้ไปขายแต่ว่าตอนนี้เราตี
ครับ
ช่อง นะฮะการค้าขายแล้วนะครับก็ไปจัดระเบียบโดยที่เราจะไม่เก็บค่าเช่าแต่ประการใดนะฮะ
ครับ
แต่เดิมอาจจะมีใครได้ มีการเก็บค่าเช่าแต่จะให้ใครผมไม่ทราบนะครับตามที่รายงานจาก ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นประธานในขณะนั้นแล้วท่านก็เกษียณอายุราชการไป นะครับต่อมาท่านผู้ว่าท่านใหม่ท่านวีระชัยก็มาสานต่อซึ่งคณะกรรมการจังหวัดก็ประกอบไปด้วยหลายหน่วยงานนะฮะ ตั้งแต่ท่านสาธารณสุขจังหวัดนะฮะปกครองตำรวจ นะครับทหาร นะฮะโดยเป็นคณะกรรมการร่วมกันจังหวัดว่าต้องเร่งปรับปรุงตลาดสดนี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ซึ่งขณะนี้เราทำไปได้ประมาณสัก 70% แล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็คิดว่าถ้าสามารถ
ครับ
นะฮะลงตัวในเรื่องผู้ที่อยู่ค้าขายจริงมาดั้งเดิมมาโดยตลอดเนี่ยก็จะมีช่องทางที่สามารถที่จะ ให้คนสัญจรไปมาได้ในระหว่างภายในตลาดนะครับรถดับเพลิงอาจจะเข้าได้
อืม ครับ
นะฮะก็คงไม่นานเลยครับคงไม่นานเพราะเราต้องห่วงว่าขณะนี้คลัสเตอร์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เราได้ทำการ ดำเนินการทุกอย่างแล้วทั้งพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อปรับปรุงพื้นที่ต่างๆสิ่งที่รกรุงรังก็รื้อทิ้งไปบางส่วนแล้ว นะครับก็เป็นมาตรการที่จังหวัดให้นโยบายเรามานะฮะขณะนี้ก็บอกตรงๆว่าทางธนารักษ์เนี่ยส่งมอบพื้นที่เป็น
ครับ
นะฮะเราเข้าทันทีเลย นะครับแต่อย่างอื่นเคลียร์วิ่งไว้หมดแล้ว
อืม
นะครับเราก็พยายามจะเร่งดำเนินการจัดให้เป็นระเบียบให้เกิดความสวยงามให้สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวต่อไปนะครับ
ครับ ท่านนายกภาพนี้ที่เราเห็นอยู่อย่างที่ท่านนายกว่าเนี่ยอันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นปัจจุบันไหมครับท่านครับ
อันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นปัจจุบันครับขณะนี้เรายังไม่ได้จัดให้เขาไปขายนะครับ
ครับครับ
ในลักษณะที่มองเห็นนั่นคือปูยางแล้วนะครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยประชาชนเข้ามาจากต่างอำเภอเข้ามาค้าขายกัน นะซึ่งเราไม่ทราบว่า
อืม
ผู้ประกอบการเหล่านี้นะครับ นะฮะ เข้ามาจากตรงไหนแต่เราขึ้นบัญชีไว้หมดแล้วนะครับนี่เข้าใจว่าเป็นสภาพปัจจุบันนะครับ
ครับ ปัจจุบันแล้ว
เป็นสภาพ
ค่ะ
นะครับมาหลังจากที่ปิดตอนโควิดระบาดใช่ไหมครับปิดปรับปรุงมาแล้วตอนนี้มาเปิดครับ
ปัจจุบัน ครับ แต่จริงๆมันรกนี่นะรกนี่เราได้รื้อหลายส่วนแล้วผ้าบงผ้าใบเชิงชายที่รกรุงรังออกไป นะครับขณะนี้ก็ถ้าธนารักษ์ส่งมอบไปที่ให้เราเมื่อไหร่เนี่ยก็ดำเนินการได้แต่ขณะนี้ก็เหมือนผ่อนปลนคือเคยค้าขายมาเนี่ยแต่เขาขายมาหลายสิบปีบริเวณนี้นะครับ
ครับ ครับ
ค้าขายมาหลายสิบปีเนี่ย นะฮะ ก็ถือว่าอันนี้เข้าไปโดยที่ เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะเข้าไปค้าขายกัน
ครับ
นะครับก็รอวันนี้
มีทุกวันไหมท่านสมทรงครับตลาดนี้มีทุกวันไหมหรือว่ามีช่วงไหนครับท่านครับ
ครับ ตลาดเนี่ยมีทุกวันครับมีทุกวันเลยฮะ
ครับ
คืออันเนี้ยต้องขออนุญาตเล่ากันแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะครับมันมาเนี่ยกว่าผมว่าไม่ต่ำกว่า30 ปีนะตรงนี้ที่อยู่กันมาเนี่ย
อืม
นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้อาจจะว่าพอปัจจุบันพอปรับลักษณะอย่างเนี้ยพอเราเข้าไปจัดระเบียบแล้วเนี่ยมันอาจจะมี พูดกันตรงๆฮะมันอาจจะมีใครบ้างเสียประโยชน์ราชการเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องยอมนะครับ
อืม
นะเพราะเราได้ตกลงกันแล้วนะว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนพ่อค้าแม่ค้าเศรษฐกิจลักษณะอย่างนี้
ครับ
และสนองนโยบายรัฐบาลอย่างนี้ครับเมื่อมอบภารกิจให้เทศบาลมาเทศบาลก็ทำเต็มที่เพราะจะต้องรายงานผลให้กับทางจังหวัดทราบทุกระยะ นะฮะต่อไปซึ่งตลาดสดอันนี้นะครับก็
ครับ
นโยบายรัฐบาลเนี่ยก็ต้องติดตามอยู่นะโดยเฉพาะสำนักนายกรัฐมนตรีนะในเรื่องมาตรการต่างๆที่เราไปดูแลพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
ในเรื่องการทำมาค้าขาย นะครับโดยเฉพาะอย่างเงี้ยเห็นได้ว่า เขามาจากต่างอำเภอที่อยู่ในบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็จะเป็นพวกของสดผักอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ
ครับ
ก็ยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย นะได้อยู่ดีมีสุขพ่อค้าแม่ค้า นะครับไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบและเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับก็มีโทรมานะครับทางรัฐบาลก็โทรมาว่ามีอะไรไหมเพราะมีเรื่องร้องเรียนไปเรื่องของการอะไรนะ
ครับ
มีการอะไรกู้นอกระบบ อะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ว่ากันไป
อื มหนี้สินอ๋อครับ
ก็รอสั่งการจากรัฐบาลซึ่งเราจะไม่มีมานะครับ บางครั้งเนี่ยก็ต้องยอมนะฮะถ้าจะคนอะไรก็แล้วแต่เราคนไทยด้วยกัน
ครับ
นะถ้าหากที่ตามดั้งเดิมอยู่มันจะต้องเสียประโยชน์ไปบ้างแต่เห็นใจพ่อค้าแม่ค้าผมก็ต้องทำหน้าที่เพื่อให้บ้านเมืองมันสวยงามนะครับ
ครับ อืม
ถ้าทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันทุกฝ่าย นะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการแม่ค้า นะฮะผมเชื่อมั่นว่าไม่นานเราจะเป็นระเบียบเราจะค้าขายจะอยู่อย่างถาวรแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็นาน นะครับส่วนท่านใดก็แล้วแต่ที่เคยมีแล้วก็หยุดปฏิบัติซะ
ครับ
นะครับ ที่ทำอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่สามารถ ไปช่วยท่านได้หรอกครับเรื่องต่างๆเพราะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมต้องปฏิบัตินะนอกเหนือจากทำให้บ้านเมืองมันสวยงามแล้วนะครับ
ครับ
เมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวคนดูแลอยู่
ครับ
นะคนดูแลอยู่ทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับเกิดความสวยงามนะฮะหลักก็คือพวกเราจะค้าขายกันอย่างมั่นคงและก็ถาวร
อืม ใช่ใช่ครับใช่ครับท่าน
ส่วนท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่ต้องเห็นอกใจพ่อแม่ค้านะฮะบางทีเราผมบอกผมไม่ทราบ
ครับ
นะฮะเรื่อง อะไรเงินกู้นอกระบบบ้าง เรื่องการเก็บสวยอะไรต่างๆนานาซึ่งเราไม่ทราบเพราะฉะนั้นเราก็ประกาศให้ทราบว่าเทศบาลจะไม่เก็บค่าเช่าแต่ประการใดก็จะเป็นแต่ค่าเก็บรักษาความสะอาด
อืม
นะฮะแต่เพียงด้านเดียวเท่านั้นที่ต้องช่วยกัน
เก็บค่ารักษาครับ เอ๊ะตลาดมันอยู่ตรงไหนท่านสมทรงครับเนี่ยตลาดอยู่ตรงไหนอะครับท่านครับ
ครับอย่างนี้ก็กลับเรียน
ตลาดเจ้าพรหม
<laughs> ตลาดของเราอยู่บริเวณนี้เลยครับบริเวณใกล้กับสำนักงานเทศบาลนี่แหละครับ
ใกล้
อ๋อ
นะฮะ
เทศบาล
ค่ะ
แล้วบริเวณที่อยู่เนี่ยจริงๆแล้วที่ทำอยู่เนี่ยฮะมันนอกตัวตลาด
ครับ
เข้าใจไหมมันเป็นถนนคือผิวจราจรเนี่ย
อืมอืมใช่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 ถนนริมทางใช่
ซ้ายเป็น
เนี่ย
ครับนอก
ตึกขวา
ค่ะที่
ตลาด
เป็นตึก
ชาวบ้านเขาร้องมาเรื่องถนนริมทางค่ะ
คือขยายออกมาจากตลาดว่างั้นเถอะครับท่านครับแล้วก็อยู่ด้านหน้าอ่า
นะครับ อ๋อไม่เป็นไรเรียบร้อยฮะเดี๋ยวพอเราปรับปรุงตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งในทั้งนอกเรียบร้อยหมด นะเรียบร้อยหมดเพราะว่าขณะนี้เนี่ย
ครับ
ขอขอบคุณนะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่ ถ้าเราลำพังทำแต่ฝ่ายเดียวปัญหามันหมักหมมมาหลายสิบปี
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราแก้ไขปัญหามาถูกต้องถูกทางถูกจุด
อืม
พ่อค้าแม่ค้าก็เหมือนกันครับ นะฮะเราจะได้เห็นภาพวันนี้มีคนดูเราอยู่เขาเห็นแล้วว่าบ้านเมืองไม่สะอาดมันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
ผิวจราจรก็ถูกดำเนินการมาให้ ค้าขายกันก็ต้องขอความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าครับ ว่าขณะนี้เนี่ยผมเห็นใจพวกท่านทุกคนแต่ถ้าท่านจะค้าขายอย่างยั่งยืน
ครับ อืม
นะฮะอย่างถาวรท่านก็ต้องคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักด้วยก็ช่วยกันให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการจัดระเบียบกฎจัดการเจ้าหน้าที่ ของทางเทศบาลนะฮะซึ่งจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเราคาดว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
คงจะเป็นหลังๆปีใหม่คงน่าจะลงตัวนะครับ
อืมก็จะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่จุดหนึ่งนะนอกจากเราไปเที่ยวดูชมมรดกโลกแล้วก็จะไปเดินกินเดินเที่ยวในตลาดเจ้าพรหมตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะถ้างั้นนะครับท่านนายกครับนี่อย่างน้อยผมเห็นเนี่ยก็
ครับครับครับ เรามีสองตลาดครับ
อยากจะไปเหมือนกันนะเออ
ใช่ ค่ะอยุธยาอยู่ใกล้
มาเลยครับมาเลยครับ
ไม่ไกลกรุงเทพ
กรุงเทพ
ใช่ครับไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะครับ
เอ๊ะเป็นตลาดที่เปิดทั้งเช้าทั้งเย็นไหมคะหรือทั้งวันเลย
ประมาณนี้ประมาณเย็นๆก็น่าจะยุติแต่ถ้าผู้คนเนี่ยตลาดแห่งนี้นะครับ อยุธยาในเขตเทศบาลสองตลาดตลาดหนึ่งคือตลาดหัวรอ
ครับ ครับ
ใช่
นะตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ซึ่งถูกเดินลืมไปแล้วล่ะนะฮะ
หัวรอนั้นหลักเลยครับ ครับ
คนก็น้อยลงไปก็มาจะคึกคืนตลาดนี้คือตลาดเจ้าพรมนะครับเนื่องจากบริเวณตลาดเจ้าพรมเนี้ยในบริเวณโดยรอบทุกจุดเนี่ยจะมีอาคารห้างร้านอะไรต่างๆนานานะครับ
อืม ครับ
นะฮะ
ไปเช้าเช้านะท่านสมทรงไปเช้าเช้าคนน่าจะเยอะนะท่านนะเช้าเช้านะ
ที่เป็นเจ้าของตึก
น่าจะคึกคัก
เยอะครับเช้าๆเนี่ยเยอะฮะเพราะว่า
ตลาด เช้าเช้า
ตลาดแห่งนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมีพี่น้องประชาชนคล้ายๆมันเป็นศูนย์รวมนะฮะจะเป็นพืชผักผลไม้วัตถุดิบทุกชนิด
ครับ
ผู้ประกอบร้านค้าย่อยนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวผัดร้านจะมาซื้อวัตถุดิบที่นี่
ของชาวบ้าน อืมของ
อืม
นะครับ
พื้นเมืองอ่ะชาวบ้านนะกุ้งหอยปูปลา
ใช่ค่ะ
ครับก็มีของดีฮะของดีแล้วก็ราคามาตรฐานแล้วก็เป็นของสดทุกวัน
ธรรมชาติสัตว์น้ำจืดนะแถวนั้น ครับ ครับ
ไปหากุ้งแม่น้ำกินในตลาด
นะเทศบาลจะเข้าไปดูด้านการสาธารณสุขนะฮะทั้งเรื่องของการจัดระเบียบทั้งเรื่องคุณภาพของ
ค่ะ
อาหารซึ่งขณะนี้เรารอกดปุ่มจากทางธนารักษ์
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าถ้าส่งมอบนะครับแล้วก็จะเข้าสภาเพื่อทำเป็นจุดผ่อนปรน ให้กับพี่น้องประชาชนทำมาค้าขายกัน
อืม
ได้
ครับ
นะฮะโดยที่
ค่ะ
จัดระเบียบที่มีช่องการจราจรนะฮะ แล้วก็จะหยุดขายเมื่อไหร่เริ่มขายกันเมื่อไหร่เสร็จการขายทำความสะอาดกันอย่างไร
ท่านนายกอาจจะต้องหาที่ ท่านสมทรงอาจจะต้องหาที่จอดรถให้กับ
ประชาชนด้วย
บางทีผมไม่ได้มองถึงคนในพื้นที่อย่างเดียวนะ
ค่ะ
บางทีนักท่องเที่ยวเข้าไป
นักท่องเที่ยว อยากจะไปเที่ยวแต่ไม่มี
ถูกต้องครับถูก
ใช่ไหม
ที่จอด
ต้องครับ
ท่านครับอืม
รถค่ะ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจครับว่าเมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่ง
นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยุธยาเนี่ยนะครับเราเป็นเมืองที่ทำ
จอดรถตรงเทศบาลได้ไหมท่านจอดตรงเทศบาลแล้วเดินไปได้ไหม
ไม่มีปัญหาแล้วครับ
เออ
ไม่มีปัญหาแล้วครับซึ่งขณะนี้เนี่ย
ครับ
ทางเทศบาลแต่เดิมเราจะยกให้เลยซ้ำไป
อื
นะฮะ
อืม
ยกเทศบาลให้เลยจะย้ายเทศบาลไปอยู่ศาลากลางหลังเก่า
ม
เทศบาลเนี่ยเทศบาลหนีไปเลย
นะครับ เพื่
<laughs> เออ
อไอ้ตรงบริเวณเนี้ยเป็นสถานีบขส.
อ๋อ
เออครับ
นะแต่เดิมมีการคุยกันไว้ ที่ผมพูดในฐานะ คนในอยุธยานะไม่ได้พูดในฐานะนายก
ครับ
ค่ะ
เทศมนตรี
ครับ
นะครับมีความรู้สึกว่าผมเกิดที่นี่ความรู้สึกของการ
ค่ะ
อืม
รักบ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยมีมาก และพอดีจังหวะที่พอดีอยุธยามีสองสมทรงด้วยท่านนายกอบจ
อืม ครับ
ใช
เนี่ยนะครับก็ชื่อเดียวกับ
่
ก็สมทรง
ผม
ส่งสองสมทรง
เออใช่
มันก็พี่
เลย
ครับใช่ครับ
รับเปรียบเสมือนพี่น้องกันด้วย
ตอนแรกก็นึกว่าท่านนายกอบจเข้าสาย
เออ
นะแล้วเราจับมือกันอยู่ฮะจับมือกันอยู่
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าวันนี้ ในฐานะที่พวกเราเนี่ยนะ ก็ สองท่านเนี่ยสมทรงหญิงสมทรงชายเนี่ยทั้งท่านสมทรงพันเจริญวรกุลและก็ผมนะนายกสมทรงเนี่ยเราจับมือกันอยู่และตรงไหนก็แล้วแต่
ครับ ฮะ เข้าทรงเลยท่านอืม
นะทุกคนอย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ยลักษณะสื่อเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อย่าง พี่น้อมเนี่ยกับคุณเอเนี่ยอย่างเงี้ยผมชอบใจนะครับคือติเพื่อก่อ
ครับ
พอได้ปัญหามาก็มาบอกถึงผมผมก็ไปดูสิมันบ้านเรานะเราก็ต้องรักใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างเงี้ยถ้าคนอื่นเข้ามาดูมันไม่สวยไม่งามเนี่ย
อย่างน้อยท่านนายกสมทรงเข้ามาเนี่ยคนอยากไปเที่ยวแหละเห็นดูคลิปที่ท่านบอกมาเนี่ยนะโอ้ยคนก็อยากไปเดินนะ
<laughs> มาได้เลยครับ
อยากไปกินไปเที่ยวใช่ใช่เดี๋ยวผมต้องไปแน่นอนเลยผมชอบไปนะผมจะไปแถวทางโซนทาง
อืม
ไม่ต้องห่วงฮะ
อุทัยนะ
อ่า
อำเภออุทัยทางโซนนี้ตลาดของชาวบ้านเยอะๆนะครับของพื้นบ้าน
ค่ะ
พอเยอะครับพี่เยอะครับพี่น้องครับมาแวะหาผมได้เลยครับเพราะว่า
ท้องถิ่น ครับ ครับ เอาวัดถ้าท่านจัดการเดี๋ยวหลังปีใหม่
ชาวพระนครศรีอยุธยายินดีต้อนรับครับ
ขอดู
ถ้าหลังปีใหม่เรียบร้อยอย่างไงเดี๋ยวท่านสมทรง
ส่งคลิปมาให้ดูเลย
เราคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับดูคลิปอีกทีหนึ่ง
ได้ครับยินดีครับพี่ถนอมครับคุณเอกครับ
แล้วก็ถ้าติดขัดอยู่ที่ธนารักษ์นะสมมติถ้าติดขัดธนารักษ์ยังช้ายังไม่ส่งให้ท่านดูแลเทศบาลดูแลนะบอกเราเดี๋ยวเราเป็นตัวต่อให้อีกทีหนึ่ง
คงไม่ติดแล้วครับคงไม่ติดครับเราได้คุยกันเคลียร์แล้วท่านธนารักษ์ให้ความร่วมมือเต็มที่
อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับให้ความร่วมมือเต็มที่เลยนะครับแต่ว่ากระบวนการเนี่ย
ครับ ครับ
บางครั้งมันไม่ได้เนรมิตได้สร้างในวันเดียวเพราะว่าปัญหามันหมักหมมมา
อืม
อืม
หลายสิบปีนะครับ
ต้องปรับชาวบ้านด้วยใช่ครับ
แต่วันนี้เราเคลียร์นะฮะก็คือเมื่อเกิดคลัสเตอร์ทุกคนยอมรับแล้ว นะครับว่ามันเกิดอันตรายละเกิดโควิด
ครับ
-19 เกิดขึ้นตรงนี้ละถ้าทุกคนยัง ไม่ช่วยกันปล่อยให้รักษา
อยุธยาเนี่ยตัวเลขโควิดแต่ละวันแต่วันก็ยังทรงๆอยู่นะท่านนะใช่ไหมตัวเลขก็ยังพอสมควรอยู่ใช่ใช่ใช่
นะ ยังทรงอยู่ครับ ก็พยายามบอกว่าอย่าประมาทกันแต่ขณะนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะฮะ อบจ.แล้วก็เทศบาลร่วมมือกันขณะนี้ในเทศบาลเราตรวจทุกวันนะฮะ
ครับ
การศึกษาเราตรวจ 100% เลยนะครับ
อืม
นะฮะเทศบาลมี8โรงเรียนนี่เด็กเนี่ยเราตรวจ 100% นะครับ
ครับ
สวอปทุกๆ3วัน5วัน7วันนะครับ แล้วก็
ครับ
มีการที่เขาเรียกอะไร walk in เข้ามาแล้วจะตรวจสวอปฟรีหมดเลยครับไม่ต้องเสียเงิน
อืม
อื
นะต้องคิดง่ายๆ
ดีค่ะ
ม
อย่าไปรังเกียจรังคันเราคนไทยด้วยกัน นะแม้กระทั่งคนต่างชาติที่อยู่กับเรา
ครับ
นะฮะลูกจ้างเป็นชาวพม่าเป็นชาวต่างชาติ เพราะนั้นต้องให้คลีนทั้งจังหวัดถ้าร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะลักษณะว่า ไม่ทำ นะฮะหยิบโยงกันเนี่ยผมเชื่อมั่นว่า
ครับ
เราสามารถที่จะป้องกัน นะพิษภัยของโควิด -19 ได้
อืมเอาละครับท่านนายกครับเดี๋ยวไว้หลังปีใหม่เดี๋ยวตามท่านอีกทีหนึ่งนะครับแล้วจะได้ชวนคนไปเที่ยวด้วยนะครับท่านครับขอบพระคุณท่านสมทรงเป็นอย่างสูงเลยครับท่านครับฟังแล้วชาวบ้านชื่นใจ
นะครับ ครับพี่ครับ <laughs> กราบขอบพระคุณมากครับ ครับชาวพระนครศรีอยุธยายินดีต้อนรับครับทุกท่านครับ
คุณพี่รัตติยาที่บอกเรื่องนี้มาก็ขอบพระคุณท่านด้วยนะครับท่านครับเรา
ใช่
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ช่วยกันแก้ไข
มากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดี
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุลนะคะ
ครับ